สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ เช้านี้ก็กลับมาที่สวนหย่อมของเรานะคะ ดอกไม้นะคะ ก็คงสวยสดงดงามอยู่เหมือนเดิมนะคะโอ้ดอก ดอกอันนี้ทำไมสวยเนาะ อยู่ได้ตลอดนะ อยู่ได้นานด้วยอุ้ยสวยสวยสวยนี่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 อันนี้นี่สวยมากเลย พันแบบนี้นะอยากได้อยากได้เนาะมันสวยอีหลีนะคะ มันไม่เหมือนดอกไม้เลยนะคะ มันเหมือน มันเหมือนของปลอมเนาะนี่นี่นี่ตูมของมันยังไม่บานเนาะป้าดมันเหมือนของปลอมนะคะ แต่มันเป็นของจริงมีชีวิตจริงเนาะ
ไหนของปลอม
นี่ นี่
ของปลอมมาแล้วนะ
คอยว่าของปลอมแม้มันจับเบิ่งแล้วมันละบ่แม่นของจริง
ของจริงทั้งหมดเลยอันนี้นะ
บอกของจริงทั้งหมดบ่ลุงวาง โอ้ยคอยแล้วว่าของปลอม เยอะเฮ้ยเนาะมันงามกระดอเนาะเห็น เห็นมันบานอยู่ตลอดเราคิดว่าของปลอมนะคะ ที่ไหนได้นะคะ สัมผัสดูแล้วของจริงทั้งนั้นนะคะ นี่ อยู่ได้นานแล้วก็สวยตลอดป้าดผุดผุดพากันเฮ็ดหยังนั่นบ่เนี่ยดึงหญ้าออกบ่นี่
วันนี้คนมาชมสวนดอกไม้เยอะเลย
อ่ะอันนั้นของปลอมบ่อันนั้นน่ะ
ของปลอมเฮ้ยด่างห้าวพะดงบาน
โอ้โห
อันนั้นก็ของจริง
ของปลอม
นี่มันเป็นดอกนี่นะเป็นของปลอม
แอบมันอันแอบอันนั้นมาบ่
เหลืองน้อยๆน่ะ
อันนี้มันด่างง่ายเถอะเด้อบ่เห็นมันขึ้นนะดอกไม้ยุบหมด
เออ มัน
พอเห็นแล้วอยู่บ้านข้อนะเท่าบนหัวเข่งนี่
มันแปลกปลอมมาเนาะ
เออ
นี่แหละ นี่นี่นี่มองนี่แล้วนี่
ดึงออก ดึงออก
มองนี่ละต้นมันนะมอง
หักออกสะก้อนแง่งๆมันนี่
ปาดผู้
อันต้นมัน
ดอกไม้ปลอมก็แอบมาด้วยนะ
เออ นั่นละ
เงามันยังบ่ขึ้นอยู่
เงาเมื่อคืนก็ให้แม่ดาเอาไว้เก็บมือมา
เออ ว่าเอาให้ลกมือไหมบ่
อันนี้ละของปลอมนะ
เนาะ
คอยสีต้องขึ้นไปเพราะว่ามันตายแล้ว
เออ ของปลอมอีหลี
เดี๋ยวคนสิเอาไปไว้ใส่ปุ๋ย
เอ้ย
ฮุบใส่ต้นไม้ก็ได้ ต้นไม้ใหญ่นะ
เออไปใส่
เออ ไปใส่ต้นหมากแดงต้นนะ
โอ้โห
อันนี้นะเขาเอิ้นว่าอันยาดานี่ยาขี้หน้าบ้านเฮานี่
เออหญ้าขี้นะบ้านเฮาลกอ่ะลกอ่ะอืม
นั่นละนี่คอยเอาออก
ของปลอมเนาะโอ้
จนหัวปลูก
บ่จนหัวโปกแล้วบ่แม่ถินปาด
คอยเอาออกตอนนี้แล้ว หัวปลูกเลยนี่
เนาะ
แมน
เออแม่นอีหลีนั่นล่ะของปลอมอีหลีไดนี่
ตายกินหุ่นบ้านเฮานั่น
เอาไปให้กระต่ายกินเนาะ
อืม
ตายแล้วมาปล่อยไว้เดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันก็เบิดนั่นแหล้วเอากระต่ายมาปล่อยไว้นี่เนาะดอกไม้
เราไปชมกระต่าย
โอ้โห อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะคะ อันนี้นะ ดอกกุหลาบเล็กนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วนะคะป๊าด โหกุหลาบเครือนะคะนี่ ช่อดอกของมันนะคะป๊าด
เอาไปใส่ดอก
กุหลาบ
เราก็ประจักหยาเนาะเฮามันมีเซี่ยวซ่านแล้ว
เครือ โอ้โหนี่อันนี้อันนี้คือดอกอะไรนะ รักแรกพบนะคะโอ้โหกำลังเบ่งบานสวยสดงดงามเลยนะคะ
ไม่เราไม่ได้เหยียบตรงมันอันนั้นมันตรงมันตาย
รักแรกพบเนาะ นะคะเราก็มากลับมาจากจำปาดงนะคะอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ที่นา
ค่อยมาอยู่นี่ประจำนะ
อ่ะกลับมาจากวัดบ้านเดือนะคะมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่ที่
ถ้ายายพินยายออฟมาอยู่แล้วซื้อสีสันแล้วเลย
อันอีหยังก็จำปาดงนะคะเนาะ
ไปหากรีดยางสักก่อนนะพี่น้อง
ฮะสิไปหากรีดยางก่อนวะ
กรีดทุกวันนะเขาจ้างเขากรีดแล้วเขาค่อยมาเดี๋ยวนี้น่ะ
เออบัดนี้ก็สิกลับไปกรีดเนาะ
ไม่กรีดก็ไม่มีเงินเลยเวลาลูกไปโรงเรียนเด้
จ้า แม่นอีหลีนั่นละ
เจ๊หงบอกว่าอย่าเฝ้าไปอย่าเฝ้าไปว่ะ
<laughs>
โอ้ยอย่าเฝ้าไป
มันเบิดแล้วยายหงบัดนี้ไปหาปุ่มใหม่ละได้ผู้ทั้งผู้ได้หาละบ่
คือคัก คือคัก
เจ๊หงบอกว่าพ่อเปาจ้าสวัสดีค่ะ
ไปไปไปหาไปหา
สวัสดีจ้าคุณอนง
หมดสุบปุ่มแล้วบ่ยายดาบ่
ป้านี่ป้าอ้อม
โอ้
เห็ดนี่หยังมาออกอยู่หม่องนี่น่ะ
มาเก็บไปแกงเศร้าทำไม
ป้าเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่ เอามีเต่าน้ำนี่ โอ้โห
เตาเหรอ
เห็ดยังหอก
มีทั้งเห็ดมีทั้งเต่านะสาปาน
ดอกง่ายแค่บ่แม่ดา
ดอกไงดอกหลง
พ่อแกงอยู่บ่
ฮะ
ต้ม
พ่อต้มพ่อแกงอยู่บ่
เจ้าว่าเห็ดหยังนี่ฮะแม่ถินแม่ถินเจ้าว่าเห็ดหยังนี่
เพราะว่าเฮ็ดคุ้ยสร้าง
แม่นบ่ เห็ดหยังเกาะเห็ดหยังเกาะ
หอยว่าเฮ็ดเฮ็ดหัวคุ้ยสร้าง
โอ้เห็ดหัวโคยสร้าง
อย่าว่าผิดเด้ออย่าว่าผิดเด้อ
เอาบ้านเฮาหัวเขาเอิ้นว่าหัวคุ้ยนะเฮ็ด
เอ
ต้อง
คุ้ย
อเนาะ
ต้องเปลี่ยนแล้วหัวเข่าจะจะจะว่าผิด
สร้าง
<laughs> หัวเข่าได้บ้านเฮาเอิ้นหัวโคยได้เนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดคุ้ยสร้างบ้านเฮาเด้เฮ็ดเขาสร้าง
เอ อ อืม
โอ้ยขอย่านมันเพี้ยนเด้บัดนี้
ดอกบัว ดอกบัวฟังดีๆเด้อ หัวเข่าแต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นหัวโคยสร้าง
แม่นั่นแหละ
หัวเข่าอันนี้นะนี่หัวเข่านี่แหละเขาเอิ้นว่าหัวโคยนะคะ
เฮ็ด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 เขาสร้างค่ะพี่น้องดอกใหญ่ว่าสิ
ลุงวางประจำตรงนี้นะ
บนบนบนแม่ดาคุณว่าโอ้ยแม่ดาว่าเฮ็ดเข้าสร้างค่ะ เอฟ ซี
พอไปหาเอาหญ้าออกสักคนยายดาเอ้ยโทษอันสวนยอมแล้วพากันไปกวาดลานปูนไป
เจ้ก็ว่าเฮ็ดเข้าสร้าง
เออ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 
อืม
เออเจ้าสิมาเอาของปลอมออกเออของปลอมกับมันมาแอบแฝงอยู่เนาะ
อื ม
มาปะปนอยู่นี่ละปาดอันนี้ข่อยก็ว่าของปลอมได้นี่มันบ่แม่นของปลอมได้นี่ของแท้ได้นี่
อืม
ปาดงามกระดอก
ดูดูแล
ส่วนดาวเรืองนะคะดาวเรืองของเราก็งาม แม่ดาก็จะมาเอาไปหว่านไว้นะคะอันนี้แบบดาวเรืองบ้านเฮาเนาะหว่านมันขึ้นนะแต่ถ้าดาวเรืองที่แบบ แบบพันธุ์ที่เขาร้อยมาลัยนั้นมันไม่ขึ้นนะ ถ้าเราไม่ซื้อเมล็ดพันธุ์กับเขาเนาะ อันนี้มันหวานได้นะคะ อันนี้ถ้ามันแก่เราก็เอาไปหวานได้ เอ้า ข่อยเฮ็ดของเขาหลุดแล้ว <laughs> ทำร้ายหลักฐาน
เอาแค่ไปปลูกที่บ้านเลย
ย่าน้องจันเจ้าสวัสดีค่ะ
อืม
กำลังใจนะคะ
ปาดผุนผุนดอกกล้วยไม้นี่ก็สวยนั่นเนี่ย
ไปหายายถิน ไปกวาดลานปลูก
ดอกกล้วยไม้นี่ก็สวยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวรอให้น้ำมาเดี๋ยวให้พ่อนิ่มรถ
ไป พ่อนิ่มจะมาทำหน้าที่แทน หลวงหลวงตาฟื้นบ่
เออหลวงตาฟื้นได้วันนี้ละ
<laughs>
วางเพิ่นก็ดูแลอยู่
เออดอกกล้วย
ว่าเรามาแล้วก็อยากจะช่วยเพื่อนๆทำนะ
เออ จ้า ก่อนกลับ ก่อนกลับเนาะ ก่อนกลับก็รดน้ำต้นไม้ก่อน
ถ้าอยู่นานเราก็อยู่ทำช่วยกันนี่ละ
จ้า แต่ว่ามื้อนี้คือฝนสิตกเนาะป้าอ้อมเนาะ
เออคึกคักอยู่ได้ฝน
อือมื้อนี้คือฝนสิตกได้มื้อนี้นะ
รวมตัวได้มาเจอเจอกัน
มาดูหนุ่มหล่อทางนี้ทำอะไรอยู่นะ เห็นคุยอยู่
ถึงแม้ว่าการ
คนเดียวนะคะ เห็นคุยอยู่คนเดียว
ที่ป้าพูดนะป้าที่ได้พูดแล้วเมื่อวานนะแม้ว่าการทำบุญของเราจะถูกคนบางคนถูกคนบางกลุ่มนำไปพูดถึงในทางที่ นะเป็นแง่ลบในทางที่เสียหายในทางที่ต้องการจะมาบูลลี่หรือว่าด้อยค่านะในการทำบุญในการทำดีของเรานะ เราก็นะอย่าไปนะให้ค่าเนาะนะอย่าไปสนใจนะคือเราทำดีขนาดไหนนะคนที่เขาคิดลบคนที่เขาคิดไม่ดีคนที่เขาคิดร้ายคนที่มีนะความคิดที่ไม่สร้างสรรค์เนี่ยเขาก็จ้องนะฮะ นะหาทางที่จะนำภาพนะนำคำพูดนะนำความคิดหรือว่าการกระทำดีๆของเราเนี่ยนะฮะไปพูดถึงในแง่ลบอยู่แล้วนะฮะ มัน มันเป็นคืออะไร มันเป็น ความต้องการของเขาอยู่แล้วนะฮะมันเป็นเรื่องของ นะสิ่งที่เขาต้องการจะทำอยู่แล้วนะว่า เขาต้องการจะนำเสนอเฉพาะในด้านลบเท่านั้นนะฮะ
สาธุสาธุสาธุนะคะเรา
คือเราจะทำดียังไงนะครับเขาไม่สนใจอยู่แล้วนะฮะเขาจ้องนะวันๆนะนะฮะ
ทำดีอยู่ที่ใจของเรานะคะ อย่างที่เสือพูดนั่นแหละค่ะ
นะวันๆนะฮะคนพวกนี้นะเขาจ้องเขามอง
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลง
นะครับ
แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ยิ่งกว่าเอฟ ซีตัวยงของพวกเราอีกที่ติดตามพวกเรานะฮะ
สวัสดีค่ะ
พวกนี้วัน